หลังจากที่เมื่อเช้านะคะ น้องเบ่งนอนแล้วก็เบ่งเบ่งใช่ไหมคะ คุณนอนได้โทรปรึกษากับคุณหมอคุณพี่หมอตันนะคะ คุณพี่หมอตันบอกว่าน้องอาจจะแท้ง จริงค่ะเพื่อนมืดมามาดูเห็นเห็นขาออกมาแล้ว แล้วทีเนี้ยจะต้องช่วยน้องก็จะสรุปให้เพื่อนๆมือใหม่ฟังนะคะว่าการที่เขาคลอดพยายามตั้งแต่เช้าแล้วก็คือเบ่งตลอดก็คือไม่ออกเราก็จะมาช่วยเขานะคะนวลจะสรุปให้เพื่อนๆฟังแบบนี้ค่ะ ก็ ได้คำแนะนำจากคุณพี่หมอตันด้วยนะคะ บอกว่าเราจะ ดึงช่วยเขานะคะเพื่อเพื่อที่จะช่วยทำช่วยเขาให้ให้ให้เอาน้องที่ที่ตายในท้องออกมาได้นะคะ รู้สึกว่ามันจะแน่นมากในสิ่งที่ที่คุณหมอแนะนำก็คือว่าเราจะให้ขา ผลักหัวเข้าไปก่อน แล้วก็ให้จับขาสองข้างเขา แล้วก็พยายามดึงออกมาต้องใช้เชือกเพื่อที่จะ ช่วยดึงด้วยนะคะ ปรากฏว่านวลนวลเอาเชือกมาดึง แต่ทีเนี้ยคือแรงไม่พอก็โทรหาพี่หมอว่าต้องทำยังไง พี่หมอแนะนำว่าให้เรานะคะ เรา เอาชมพู เพื่อที่จะไปชโลมชโลมใน ในข้างในในในตัวน้องให้มันมีให้มันลื่นนะคะ ชโลมแล้วก็พยายามที่จะหาขาทั้งสองข้างออกมา แล้วก็หัวมาแล้วก็ช่วยกันดึงในในตอนแรกที่ที่นวลพยายามที่จะดึงเอ่อคือแน่นมากบอกเลยว่าครั้งแรกนะคะเนี่ยครั้งแรกแล้วก็ เอ่อรู้สึกว่าเขาแน่นมากแล้วถ้าเขาต้องเบ่งเองเนี่ยคือเบ่งตั้งแต่เช้าแล้วก็คือยังไม่ออกออกแค่เห็นแค่ลิ้นแล้วแหละลิ้นออกมาแล้วก็ขานิดเดียวเท่านั้นเองแล้วก็เลยพยายามที่จะช่วยเขาในในที่เราเอาชมพูเข้าไปหล่อลื่นนะเนาะคะแล้วก็เอาเชือกไปมัด มัดที่หัวนะคะแล้วก็ดึงพยายามที่จะดึงคือแน่นมากแล้วทีเนี้ยคุณหมอบอกว่าดึงคนเดียวสองคนเนี่ยแรงไม่พอค่ะแรงไม่พอเราจะต้องหาแรงมาเพิ่มก็พยายามที่จะดึงดึงแล้วดึงแล้วแต่แต่ก็ไม่สำเร็จนวลก็ได้โทรปรึกษากับพี่หมอตันตลอดว่าเออคุณหมอหนูทำอย่างที่คุณหมอบอกแล้วคือมันไม่ได้คุณหมอก็แนะนำอีกว่าอ่างั้นหาคนมาเพิ่มก็มาดึงสองคนก็ยังไม่ได้ค่ะเพื่อนๆก็คือแต่ว่าเราต้องเอาขาทั้งสองข้างออกมาแล้วเห็นหัวออกมาแล้วคือออกมาได้เยอะแล้วนะคะแต่ทีเนี้ยก็ยังดึงไม่ได้ก็เลยต้องโทรตามพี่แหลมเนาะเออพี่แหลมก็อยู่ใกล้ๆบอกพี่แหลมช่วยช่วยมาดึงหน่อยพี่แหลมก็มาช่วยแล้วก็ปรากฏว่าดึงออกมาได้อันนี้คือสรุปให้เพื่อนๆฟังว่าเรามีความจำเป็นต้องต้องช่วยเหลือวัวของเราถ้าเราโทรหาหมออ่ามาไม่ได้หมอคนไหนมาไม่ได้แต่คุณหมอตันที่ให้คำปรึกษาของนวลนี่ก็คือสุขภาพของท่านก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะท่านบอกนวลเลยว่าเอ่อ พี่ดึงไม่ไหวอ่ะพี่ดึงไม่ไหวนวลต้องทำเองนะแต่พี่แนะนำได้บอกได้แต่นวลต้องทำเองก็โอเค แต่เขาก็ ยืนให้ทำนะคะเพื่อนๆก็นวลก็ดึงออกมาได้เป็นตัวเมียแล้วก็อืม ไม่มีคำที่จะพูดว่าเออสาเหตุที่ว่าน้องแท้งได้อย่างไรน้องก็เป็นกินเก่งนะคะเป็นที่กินเก่งมากแล้วก็ ถามว่าผอมไหมก็ไม่ได้ผอมมากนะคะก็ไม่ได้ผอมมากเพราะว่าให้กินตลอด ไม่ว่าจะเป็นหญ้าเป็นฟางก็ให้กินตลอดแล้วตอนถ้าเราเป็นคนเลี้ยงนะคะถ้าเราใจไม่แข็งพอที่จะช่วยเขาถ้าทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะคะ เอ่อเขาอาจจะหมดแรงได้ อาจจะเสียหายได้ ถามว่าเขาจะคลอดเองได้ไหมคือเราดึงตั้งสามคนถึงจะออกเขาก็คงจะได้แต่เขาจะหมดแรงไงอันนี้นวลก็ เอาประสบการณ์มาแบ่งปันกับเพื่อนๆคนเลี้ยงวัวนะคะที่เป็นผู้หญิงหรือว่าพี่ผู้ชายก็เขาคงจะไม่มีปัญหาแหละแต่เราเป็นผู้หญิงแล้วเราต้องรู้ไว้ว่าเราต้องช่วยวัวถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์แบ่งปันกับเพื่อนๆคนเลี้ยงวัวด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ